จูเลียนหายไปไหนนะ เอมม่าเห็นพี่จูเลียนหรือเปล่าจ๊ะ อืม ทำไมฉันไม่เห็นเลยล่ะ เอ๊ะมาเดินป่าด้วยกันหายไปไหนซะแล้วนะ ฉันก็อยู่นี่ไงพวกเธอมองไม่เห็นฉันหรือไง ฉันก็ยืนอยู่ข้างหลังเธอเนี่ย โอ๊ยแมลงมันกัดฉันเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่น่าใส่ชุดนี้มาเลย โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาก็พวกเราบอกพี่จูเลียนแล้วไงคะว่าเรามาเดินป่ากัน พี่จูเลียนก็ยังยืนยันจะใส่กางเกงในตัวเดียวอยู่นั่นแหละ เอาก็พี่อยากจะใส่กางเกงในตัวเดียวนี่นะ มันมีกฎไหนห้ามไว้อะมันห้ามใส่กางเกงในตัวเดียวเข้าป่า อ่ะ งั้นนายก็ต้องทนโดนแมลงกัดไปนะจ๊ะ ถ้ายังจะยืนยันแบบนี้แล้วก็ เออ เอาหน่า ฉันว่าพวกเราไปทำอย่างอื่นกันเถอะอย่ามาใส่ใจฉันเลยนะ งั้นฉันว่าเราลงไปข้างล่างกันดีไหมดูสิข้างล่างนี้มีอะไรน่าสนใจตั้งเยอะเลย โอ้ยพี่ฮันน่าคะมันชันมากเลยนะคะ เอมม่าไม่กล้าลงไปหรอกอ่ะ โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะ ดูสิพี่ลงมาถึงละ เนี่ยจูเลียนก็ลงตามมาด้วย นี่ง่ายนิดเดียวเอง เดี๋ยวยังไงเอมม่าค่อยๆลงมานะ นอนคว่ำแล้วก็ถลายตัวลงมาเดี๋ยวพี่จะคอยรับไว้นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหล่นหรือจะลื่นอะไรทั้งหลายทั้งหลายแหละนะ มานะมามาค่อยๆ รับหนูด้วยนะคะ พวกเธอ พวกเธอดูนี่สิ ตรงนี้มันมีรูอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นถ้ำขนาดเล็กอย่างหนึ่ง ฉันว่าข้างในมันต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลย ฉันรีบ ฉันรีบลงไปดีกว่าเนาะ ไปเนาะ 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 เฮ้ยอย่านะจูเลียนข้างในมันจะมีสัตว์อะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เกิดมีงูมีแมลงอะไรขึ้นมาล่ะนายไม่กลัวหรือไง เฮ้ยไม่มีหรอกนะ มามาเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเป็นคนแรกเอง โอ้ยห้ามก็ไม่ฟังเลยอ่ะ อุ้ยจะมีอะไรอยู่ในนั้นเนี่ย เธอเธอเธอเฮ้ยข้างในมันเหมือนมีทางออกด้วยอ่ะ เฮ้ยมันมีทางออกที่ปลายอุโมงค์ด้วย มันเป็นถ้ำอะไรเนี่ย โอ้เอ๊ะเอมม่าก็อยากไปนะคะ เนี่ยขนาดพอดีกับตัวเอมม่าเลยเอมม่ารอดไปง่ายนิดเดียวเอง พวกเธอดูดิ ฉันมาถึงตอนปลายทางแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่มันที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาลไปหมดเลย ทำไมทุกอย่างมันขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ฮันน่ามาเร็ว มาเร็วเข้า ตามมาเร็วมันปลอดภัยไม่มีสัตว์ร้ายอะไรนั้นน่ะ โอเคฉันมาแล้ว เฮ้ยนี่มันที่ไหนอะทำไมทุกอย่างมันดูใหญ่โตไปหมดเลยอะเฮ้ยมันคือที่ไหนอะ นั่นนะสิ เธอเนี่ยมันคืออะไร มันคือหมอนหรืออะไรเนี่ย อืม ขนาดใหญ่โตมากเลยนะ ฉันว่าเรารีบปีนขึ้นไปเล่นกันดีกว่า ถ้าจะปีน เฮ้ยนุ่มมากเลยเธอ หนูไปด้วยค่ะ หนูไปด้วยรอเอมม่าด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะปีนขึ้นไปข้างบนสุดนะ ฉันจะถลายตัวลงมา เอมม่าเล่นด้วยสิ เฮ้ยงั้นฉันก็ปีนบ้างเดี๋ยวฉันปีนอันนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยสนุกดีแฮะ กลิ้งไปกลิ้งมาได้ตามใจเลยอ่ะโอ้มันเด้งดีเลยอ่ะ ฉันมาถึงยอดแล้วเย่ ชะลอฉันนิดนึงสิ ฉันจะมาถึงแล้วมา งั้นเราเล่นอะไรกันดีอะคะ เราจะกระโดดเล่นเหมือนกระโดดบนเตียงดีไหม นี่เดี๋ยวจะกระโดดให้ดู เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะลองกระโดดบ้าง แต่กระโดดไม่พอพี่ว่ามันใหญ่ขนาดเนี้ย เราน่าจะถลายตัวลงไปดีไหมดูไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ เฮ้ยมันนิ่มดีจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่ไงฉันลงมาแล้วลงมาแล้วตัวกลิ้งไปหมดเลย เฮ้ยกลิ้งสนุกดีแฮะ พวกเธอลองดูดิ รอหนูด้วยค่ะ หนูจะกลิ้งลงไปบ้าง เฮ้ยสนุกจริงๆด้วยอ่ะ พี่ฮันน่าตาพี่ฮันน่าแล้ว พี่กำลังไปจ้ะเอาเฮ้ย ตัวพี่กลิ้งไปหมดเลยอ่ะ <laughs> สนุกดีแฮะ ว่าไหม ใช่ค่ะ สนุกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเล่นอีกสักรอบนึงนะ เฮ้ยเจ๋งดีแฮะทำไมที่นี่เนี่ยทุกอย่างมันใหญ่โตขนาดใหญ่โต เรากับว่าพวกเราเนี่ยขนาดเล็กนิดเดียวเองเนาะ ประหลาดดีแฮะ ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ จะว่าไปแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ในที่ที่เราทุกคนเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ขนาดเล็กนี้ ฉันเริ่มกลัวไงไม่รู้ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะโอ้ยไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอที่นี่หรือเปล่านะ เอาจะรีบไปไหนกันนะพวกเธออะ โอ้ยทำไมทิ้งฉันไว้ซะละอืมพวกนี้นี่ป๊อตจังเลย เดี๋ยวไว้ว่างๆฉันมาเล่นคนเดียวก็ได้